ตะวันฉายอยากจะเอาให้พี่ซุปเปอร์บอนน็อกเลยเนี่ย
อืม
มันยากนะ
อืมอืมอืม
ที่จะ ผ่าล่องแข้งก้านคอเขาไปได้เนี่ย
ครับ
ทุกตัวที่เดินต่อยเดินไล่เขาเนี่ย
อ่า
ต้องมีแน่นอน
อ่า
ลูกตีนติดอยู่ที่หน้า ไอ้เนี่ยมันจะเป็นฝันร้ายของทุกคนนะ
<laughs> อืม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 
ตะวันฉายจะเดินแบบใช้แต่กำลังกำลังนี้เป็นไปไม่ได้พี่ซุปเปอร์บอนแกแพรวๆเนี่ย
ใช่ อืมอืมอืม
ผมคิดว่าคู่นี้มันมัน ชนะกันน่ะมันกิ๊กเดียว
เนี่ย
ใครพลาดใครแค่นั้น
ใครพลาดใครใช่ครับใช่ใช่
ใช่คือ
รถถังครับผมนอกจากคู่ของเราแล้วนะครับผมที่จะเกิดขึ้นวันที่
ครับ
ยี่สิบสอง กันยายนมีอีกคู่หนึ่งที่เป็นคู่ที่ชาวไทยก็โอ้โหมีกระแสเหมือนกันเลย
ครับผม
การแข่งขันระหว่าง ตะวันฉายพีเคแสนชัยมวยไทยยิมนะครับผมป้องกันแชมป์กับทางของซุปเปอร์บอน
ครับ ครับผม
อ่า เราอยากให้พูดถึงคู่นี้หน่อยว่าเป็นยังไง
ก็โห พูดถึงคู่นี้นะครับ ก็ตะวันฉายก็น้อง
อืม
พี่ซุปเปอร์บอนก็พี่ชาย
ครับ
มันก็ถามว่าพูดถึงมันก็มันถึงเวลาที่เหมือนคู่ผมแหละ
ใช่ใช่
มันก็พูดยากทุกคนใครเป็นพี่เป็นน้องมันพูดยากแต่ทัศนะในการวิจารณ์เราเราต้องมี
ครับ ครับ ทัศนะอืม ครับ
ผมคิดว่าการวิเคราะห์คู่นี้นะเอาวิเคราะห์นะ
ครับ วิเคราะห์วิเคราะห์วิเคราะห์เรามองเป็นเนี่ยแหละ
มองเป็นกลางอ่ะมองเป็นกลางผมดูว่า
มันมองเป็นกลางมองเป็นกลางมองเป็นกลาง
กำลังเนี่ยผมว่าทั้งคู่มีได้แน่นอน
ครับ
การแรงฮึดแรงเหวี่ยงทักษะต่างๆทุกคนมันมันดีหมด
ครับ
แต่ถามว่าการที่จะครองเกมได้มากที่สุดแล้วก็อาวุธอาวุธที่แบบ
อืม
เฉิดฉายมากที่สุด เฉิดฉายก็คือตะวันฉายขยันออกแน่นอนเตะซ้ายต่อยซ้ายก็คือกะให้พี่พี่ซุปเปอร์บอนหมด
อ่า อ่า ครับ
แต่ผมผมผมต้องเตือนน้องตะวันฉายว่าพี่ซุปเปอร์บอนเนี่ย ต่อให้เขาจะเหมือนแบบทำทรงอ่อนแอน
อืม
แบบโดนแล้วจะมีการแต่เขามีลูกพิสดารได้
อ่า
อะไรเนี้ยเขามีลูกที่จะฆ่าฆ่าได้ตลอดเวลา
ครับ
อย่างลูกเตะก้านคอเราอย่าประมาทเลย
ครับ อืม
แต่ก็ข้ามก่อนไหม
stop ก่อนกดกด
บางข้ามได้ก่อนนะ
คนเนี่ยขี่มอไซค์กัน อืมโอเคไหม
สำหรับเพชรซุปเปอร์บอนกับตะวันฉายอย่างตะวันฉายเนี่ยผมก็ก็รู้สไตล์เขาว่า
ครับ
เขาเป็นคนที่ออกซึ่งหน้าถ้าพูดพูดแบบบ้านๆแบบว่าเขาเป็นคนที่คุยซึ่งหน้า
อืม ครับครับอืมอืม
คือออกแข้งซ้ายคือแข้งซ้าย
ใช่ใช่ใช่
ออกหมัดก็คือหมัดเขาจะเป็นหนัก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 ธรรมชาติอยู่แล้ว
อ่าอ่า ใช่ใช่
หนักแบบนั้นอยู่แล้ว
หนักรุนแรง
แต่อย่างพี่ซุปเปอร์บอนเนี่ย เขาแบบ แบบพูดง่ายๆแบบคนคนที่แบบถ้าจะไปคุยงานคือเขาจะเหลี่ยมเยอะกว่าหน่อย
อ่ามีเขาเรียกว่าแบบมี
เออแบบ
มีลูกล่อลูกชนลูกล่อลูกชน
ลูกลูกที่เหลี่ยมเขาที่จะไม่เสียเปรียบเขาอะ
อ่า
ที่จะไปคุยดีลงานอะไรก็ช่างเนี่ย
อ่าอ่า
เขาจะเป็นคนที่ดีลงานได้เก่งมากๆเพราะอย่างลูกเตะก้านคอเนี่ย
อืม ครับ
เล่นเจอผมเนี่ยขนาดผมนะ มือผมเนี่ยอยู่อย่างเนี้ยนะ
อ่า
เล่นไปเล่นมาตีนเขาอยู่เนี่ยแล้วผมมาบล็อกตีนเขาเออ
เข้าได้ไงใช่ไหม ฟุบเข้ามา
คือเขาสามารถดีดได้ง่าย
อ่า
ดีดขึ้นตวัดได้ง่ายแล้วเทคนิคของเขาอะแต่ไม่รู้ว่าณจุดจุดหนึ่งอะถ้าเขาโดนอาวุธ
ครับ อืม
ที่รุนแรงมาแล้วเนี่ยและอีกอย่างนึงเขาไม่ได้ต่อยนวมเล็ก
ต่อยมวยไทยใช่นะใช่ใช่ใช่
นานมวยไทยนานเลยด้วยอย่างเงี้ย
น่าจะแปดปีเลยอ่ะอืม
เรา ใช่แต่ผมเชื่อว่าความเก๋าอะไรทุกอย่างทุกสิ่งอย่างคู่เนี้ยมันอยู่แบบไม่เยอะหรอก
ครับ ครับ
หนึ่ง ถ้าตะวันฉายอยากจะเอาให้พี่ซุปเปอร์บอนน็อกเลยเนี่ย
อืม
มันยากนะ
อืมอืมอืม
ที่จะ ผ่าล่องแข้งก้านคอเขาไปได้เนี่ย
ครับ
ทุกตัวที่เดินต่อยเดินไล่เขาเนี่ย
อ่า
ต้องมีแน่นอน
อ่า
ลูกตีนติดอยู่ที่หน้า ไอ้เนี่ยมันจะเป็นฝันร้ายของทุกคนนะ
<laughs> อืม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 
ตะวันฉายจะเดินแบบใช้แต่กำลังกำลังนี้เป็นไปไม่ได้พี่ซุปเปอร์บอนแกแพรวๆเนี่ย
ใช่ อืมอืมอืม
ผมคิดว่าคู่นี้มันมัน ชนะกันอะมันกิ๊กเดียว
เนี่ย
ใครพลาดใครแค่นั้น
ใครพลาดใครใช่ครับใช่ใช่ใช่
ใช่คือ คือจุดเดียวถ้าตะวันฉายหลงในเหลี่ยมแบบ
อ่ะ
หลงในงานของที่พี่ซุปเปอร์บอน present ไปนะ
ตะวันวางอ่า
ตะวันฉายเสร็จแต่ตะวันฉายเชื่อมั่นในตัวเองที่หนักแน่นอยู่นะ
อ่า ครับ
ผมก็ไม่คิดว่าความหนักแน่นก็จะเอาชนะได้
อืมอืมอืม
มันมันพูดกันยากคนนี้
ตอนนี้มันเป็นเรื่องแบบเหมือนกับพลังกับ skill เลยนะ
ใช่ครับใช่ครับ
อ่าพลังกับ skill แต่ว่าฝีมือดีทั้งคู่อยู่แล้ว
ตอนเนี้ย ถ้าถ้าพูดพูดพูดง่ายๆไอ้ฝีมือทุกอย่าง
ใช่ใช่ครับ
มันมันมันพี่บอลก็ต้องซ้อมหนักทุกคนมีเวลาซ้อมหนักหมด
จริง จริงจริงจริง
อายุเนี่ยตอนนี้ผมคิดว่ามันมันไม่เกี่ยวหรอก
ครับ
การฟิตซ้อมต่อให้อายุเยอะอายุน้อยผมว่าถ้าคุณซ้อมดีอ่ะ
อืม ครับ
มันมีแรงแน่นอน
ครับ
แต่ ไอ คิว อ่ะถ้าเหลี่ยมอ่ะ
อืม เหลี่ยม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 มวยเหลี่ยมมวยอืม
ผมผมให้พี่ซุปเปอร์บอน พี่ซุปเปอร์บอนเหนือกว่าเพราะว่าเขาอะหลากหลาย
ครับ อืม
แล้วลูกที่ไม่รู้อีโหน่อีเหน่ลูกที่คุณคิดว่าจะไม่โดนอ่ะมันอาจจะโดนก็ได้
อ่า อ่าใช่อย่าง
แต่อย่างตะวันฉายเราเห็นซึ่งหน้าเขาจะออกอะไรเขาไม่มีหลอกเขาไม่มีอะไรเขาจะมีพื้นเดียวเลย
อ่าเขาเตะหนักเตะแรงอ่ะ โอเค อ่าอ่าอ่า
แต่แต่อาวุธเขารุนแรงแต่อย่างของแต่คุณจะเอาแบบรุนแรงแล้วคุณจะแบบเข้าเข้าใส่เข้าใส่เนี่ยเจอความแพรวๆเนี่ย
อาวุธรุนแรงใช่ อืม
มันจะลำบากตรงนั้น
อืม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 
อยู่ที่การวางแผนละ
อยู่ที่การวางแผนทั้งคู่ใช่ก็เหมือนคู่นี้มันน่าสนุกอะอย่างที่บอกน่าสนุก
ใช่ครับ ใช่เราก็เลยแบบถ้าได้ฟันธงผมฟันธงไม่ได้
อ่าใช่ใช่คงคงคงไม่ได้บอกว่าใครจะเป็นคนชนะหรอกอืม
อยู่ที่ว่าถ้าถ้าถ้าเวลายกสองยกเนี่ยดูลูกเกมแล้วเนี่ยอันนั้นสามารถฟันธงได้อย่างเงี้ย
อ่าโอเคเราเราเราเห็นว่าการต่อสู้เป็นยังไงละอ่ามีใครโดนแล้วยุบไหมหรือว่าอ่า
ใช่ใช่ครับ ใช่ครับ ใช่
หลงเหลี่ยมไหมอะไรอย่างงี้ใช่ไหม
ใช่นี่นี่คือสิ่งสิ่งที่ผมวิเคราะห์ต่างคนต่างมีจุดเด่นในรูปแบบไหนแค่นั้นเอง
ใช่ใช่ โอ้ เยี่ยมครับเยี่ยมครับมันเป็นมันอย่างที่บอกนะเราวิเคราะห์กลางๆนะเราชอบอยู่แล้วแหละมันแน่นอนนะทั้งคู่ก็เป็นเพื่อนร่วมวงการกันพี่น้องกันทุกคน
ใช่ครับ ใช่ใช่ มันใช่มันก็เหมือนมันก็เหมือนคู่ผมนี่แหละ
ใช่ใช่ใช่
คือแบบอยากให้สร้างชื่อเสียงให้กับวงการมวยเรานี่แหละ
จริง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 คนเก่งกับคนเก่งมาต่อยกันแล้วมีคนมาดูทั่วโลกโอ้โหร้อยเก้าสิบประเทศ
ใช่ครับ ใช่และอีกอย่างหนึ่ง ขออย่างเดียวขอคนที่ดูอ่ะ
ดราม่า
อย่า ผมไม่รู้หรอก
ครับ
จิตวิญญาณคุณตอกลึกในแบบเส้นประสาทเส้นไหนของคุณ
ครับ
ผมอยากให้คุณแบบไปเซนซิทีฟพวกนั้นมาก
อ่า
อย่าไปแบบซ้ำเติมพวกเขาว่าเอ๊ะมึงกลัวหรืออะไร
จริง จริงจริงจริงใครชนะคนอ่า
ไม่หรอกเขาคนไทยด้วยกัน
ครับ
คุณจะไปเข้าใจคุณจะชอบคนนู้นมากกว่าคุณจะไม่ชอบคนนี้แต่เก็บไว้
จริง อืมอืม
คุณก็ไปเชียร์แต่ฝั่งคุณคุณไม่จำเป็นต้องมาซ้ำเติมเขาไม่ต้องทำ
อ่
ผมผมคนหนึ่งอ่ะไม่ได้แคร์หรอก
เข้าใจเข้าใจ ครับ
แต่ผมเห็นทุกคนที่ที่โดนโดนเนี่ยผมก็สงสารเขาทุกวันนี้เมียผมได้ไปตอบผมก็ถาม
เข้าใจเข้าใจเข้าใจ อืม อ่าอ่าอ่า
หนูจะไปตอบทำไมปล่อยเขาไปเถอะ
ครับ
เพราะผมมันผมก็เจอมาจนผมจะเลิกมวยเพราะไอ้คำคอมเมนต์เนี่ย
เข้าใจเข้าใจใช่ใช่ใช่ที่พี่เขารู้มาเนาะตอนอยู่ตอนที่มาต่อยนะถ้ามาโอ้ยอย่างที่บอกนะคนผ่าน
ใช่ อ่า ใช่ ทุกวันนี้ก็เลยผมแคร์แต่ครอบครัวแต่แค่อยากให้
ครับ
เหล่าคอมเมนต์เนี่ยอย่าไปลบซะมากคือเอ้ยเพิ่มแรงบวกให้เขาเพิ่มกำลังใจเขา
อืม จริง จริงเพราะว่านักมวย
หรือถ้าคุณไม่มีอะไรนะคุณแค่คอมเมนต์อะไรเนี่ย สู้ๆนะครับ
สู้ๆอ่าใช่
สู้ๆนะครับลองเปลี่ยนจากว่ามึงก็หนีไงมึงไม่สู้ก็
ใช่ครับ อ่า อ่า
ลองเปลี่ยนมาแค่สู้ๆนะครับแค่นี้
อืม
คุณจะ perfect มากๆทุกคนผมว่าทุกคนมีชีวิตหมดที่คอมเมนต์
ใช่ครับใช่ ใช่
ขอแค่คุณรื้อฟื้นตัวตนคุณเนี่ยให้ได้ง่ายอย่าเอาตัวคุณไปอยู่ในสิ่งที่ลบแค่นั้นเอง
อ่า ใช่ ใช่เดี๋ยวอันนี้เป็นเป็นเป็นจุดที่ดีครับคือยังต้องบอกว่านักมวยนักกีฬากว่าจะหูขึ้นมาชกกันนะ
ใช่
โอ้มันซ้อมมันเหนื่อยมันลดน้ำหนักมันอะไรหลายๆอย่างอืมเราเชียร์แข่งกันได้
เหนื่อยมาก ทุกอย่างอดทุกอย่างแล้วก็ห่างจากครอบครัวหรืออะไรเงี้ย
ครับ
มันทุกอย่างครับแล้วก็อีกอย่างมวยอ่ะนักมวยทุกคนไม่ได้มีเงินเดือน
เชียร์แข่งกันได้อย่าไปทับถมกัน ครับ
มีไฟชกถึงจะได้เงินแค่นั้นเองเขาต้องมีภาระครอบครัวที่ต้องดูแลเขาต้องเจ็บเนื้อเจ็บตัวคุณคิดเอาแล้วกัน
ใช่ใช่ใช่ อืม จริง
แล้วแต่แล้วกัน
เจ็บเนี่ยนี่คือสิ่งที่ดีครับผมก็อย่างที่บอกนะว่าคนที่ไม่ได้เป็นนักมวยอาจจะไม่เข้าใจนะครับแต่ว่าถ้าเราคุณติดตามประวัติเนี่ยอย่างที่ของ
ใช่
ONE Championship เนี่ยอย่างของรถถังเนี่ยพี่ผมเคยทำเนาะจากสามร้อยบาท
ใช่ครับใช่ครับ
ค่าตัวสามร้อยบาทณวันนี้เขากำลังกลายเป็นนักชกสิบล้านบาท
ใช่ครับ
ที่ต่อยอยู่ในเมืองไทยแล้วคนทุกไป
วันที่ยี่สิบสอง ขอแค่วันที่ยี่สิบสองผมแบบน้ำหนักผ่านฉี่ผ่านทุกสิ่งอย่างผ่านแค่ไปเหยียบบนเวทีผมก็ได้แล้วสิบล้านยังไม่ชกนะ
อ่า อืม สิบล้านบาท ครับผมเข้าใจละอืมนี่คือนี่คือสิ่งที่เขาคือซุปเปอร์สตาร์ที่ ก่อนหน้านี้มีพี่บัวขาวณวันนี้มีรถถัง
ครับ ก็มีพี่บัวขาวแหละ
ก็มีรถพี่บัวขาวตอนนี้มีรถพี่มีรถถังนะครับผมที่ผมอยากให้มองว่าเขาเป็นไอดอลเขาเป็นไอดอลที่จะทำให้คนที่จะตามมามีเส้นทาง
ครับ ผมคิดว่าไม่ไม่เอาอยากฝากนิดหนึ่ง
ครับ
ไม่ใช่ว่ากีฬามวย
ครับ
ทุกงานทุกการสิ่งที่คุณรักคุณอย่าไปคาดหวังในสิ่งที่สูงที่สุด
ครับ อืม
ขอแค่คาดหวังในสิ่งที่คุณสามารถทำได้และคุณทำมันได้ดี
อืม อืม
เดี๋ยวทุกสิ่งทุกอย่างที่คุณไม่คิดมันจะตอบแทนคุณเองขอแค่ทำวันนี้ดีที่สุดแล้วก็อยู่ให้มีความสุขที่สุดในแต่ละวันเนี่ยอย่าไปยึดติดว่า
ทำมันดี
พรุ่งนี้กูต้องหาเงินสัก
อืม
ล้านหนึ่งอย่าไปยึดติดคุณขอแค่มีพอกินพอใช้แล้วก็การดำเนินชีวิต ในเมื่อจุดจุดหนึ่งคุณมาจากที่คุณเคยใช้อยู่สามร้อย
อืม
คุณพยายามเก็บจ่ายใช้สอยเดือนหนึ่งคุณสามารถอยู่ได้
ครับ
แต่พอคุณเจริญเติบโตขึ้นคุณสามารถหาเงินได้เป็นล้าน
อืม
คุณอยากมาจ่ายเงินล้านในรูปแบบนั้นอยากให้คุณคิดสักนิดหนึ่งอยากให้คุณจ่ายในรูปแบบหลักร้อยหลักพันดีกว่า
อืม อ่า อ่า
คุณจะได้มีเงินเก็บและดำเนินชีวิตไปได้สวยหรูแต่ถ้าคุณมาอยู่จุดล้านคุณจะจ่ายล้านเหมือนคนอื่นไหมโซสักวันหนึ่งมันจะผลตกกรรมมาที่ตัวเองเนี่ยใช่อยากให้วางแผนชีวิตดีๆครับ
ครับ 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 ครับอืมนี่เป็นเรื่องที่สำคัญเลยครับผมสำหรับนักมวยนี่ครับนอกจากเรื่องของฝีมือเก่งแล้วการวางแผนชีวิตก็เก่ง
ครับ ครับ
หลายๆคนเนี่ยเห็นรูปรถถังเนาะซื้อซื้อทองซื้ออะไร
อ่า
อะไรซื้อที่ลงซื้อที่ดินนี่คือการลงทุนนะครับผมอย่าไปคิดว่าเขาอวดรวยหรืออะไรนั่นเขา
ใช่ครับใช่ ไม่ไม่อวด
ลงทุนทั้งนั้นนะครับ
ครับ
แล้วเดี๋ยวรอโปรเจกต์ วิลล่า
มิลล่าเดี๋ยวรอแน่แล้วเดี๋ยวมาเลยมาถ่ายคลิปเลย
วิลล่าของรถถัง ไปแน่นอน ไปแน่นอน
เดี๋ยวให้ลงคลิปอีกเลย
ไปแน่นอนนะครับผมสำหรับวิลล่าอืมโอเคมากผมขอบคุณมากครับสำหรับวันนี้อืม
นะ โอเค ขอบคุณครับครับขอบคุณมากครับขอบคุณมากครับ
เยี่ยมมากครับ
ค่ำสวัสดีครับ
ครับผม
เพื่อนๆมีความคิดเห็นอย่างไร คอมเมนต์บอกแอดทีหน่อยนะครับ และอย่าลืมกดไลค์ แชร์ และกดติดตาม จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ และกิจกรรมดีๆในครั้งหน้าครับ รักษาสุขภาพด้วยนะครับ สวัสดีครับ